เอาล่ะทุกคนผมมาแก้มือไอ้สะพานนี้นะที่ไอโบเราขาดไปอ่ะปลาช่อนไอโบเราขาดไปนะมาแก้มือ อืม แต่ว่าเหยื่อตัวนี้ก็แพงเหมือนกันนะตัวละร้อยห้าสิบเลยขอเปลี่ยนเหยื่อก่อนนะ เออ ไม่อยากเสียเหยื่อนะนี่ตัวนี้ งานไต้หวันงานไต้หวัน ขอเปลี่ยนก่อนไม่อยากเสียเหยื่อ ร้อยห้าสิบ เอางาน งานเราทำดีกว่าเรางานประกอบมือเรานี่ ใบหลิวแต่ง นี่เหยื่อหมาน ดูเหยื่อหมานนะเนี่ยเหยื่อแตน อืมเดี๋ยวร้อยห้าสิบเก็บไว้ก่อน ฮะเราไปดูกันว่าจะได้ไหมปุ๊บไม้แรกเป็นไง สวย สวยเข้าหญ้าพอดี ตกอุ้ยเมื่อกี้มันขึ้นมาจีบเลยเกือบกัดแต่กัดไม่ได้ ลมนะ เออ หญ้าทั้งนั้นเลยลม อืม โอเคเอาไหม นี่สวยพอดีลมพัดนะ อุ้ยกัดกัดแรงกัดแรง ส่งสายแล้วไปแล้วสายไปแล้วรอสายตึงแล้วก็ มาสวนเลยนี่ อุ้ย อืม มาแล้ว มา โอ้ รอบที่แล้วมีคนบอกนะว่าทำไมไม่ลงไปเอานะ ผมจะบอกว่าทุกคลิปของผมเลยเกือบทุกคลิปเลยนะ ผมไม่เคยลงไปเอาปลา นะจริง ผมไม่เคยลงไปเอาปลาเลย อืม แต่คลิปนี้ผมไปให้ก็ได้อืม คลิปนี้ผมไปให้ก็ได้นะเออเพราะไม่อยากหลุดนะเออ เอาติดนู่นอีก โอเค แต่ว่าผมไม่ลงไปนะ ผมดึงเอาจากตรงนี้ไง อ่าโอเคคันนี้เหนียวมากบอกเลย ราคา เขาเรียกอะไร โอ้โหส่งจนกลืนนะทุกคน เนี่ย อ๋อ เหนียวมาก อืม ไซโลครับแต้มแต้มแรกไซโลกลืนเต็มปาก เหยื่อแตงเรานี่ สกอร์เปียนดีซี จัดไปครับแต้มหนึ่ง โอ้โห ไซส์สวยครับจาน อืมสกอร์เปียนดีซีนะจัดไปแต้มหนึ่ง อืมเต็มเต็มปากเลยนี่ ปลดเหยื่อก่อนนะทุกคน นี่นะตัวอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูให้ดู ว่ามันประมาณไหน ตัวไซโลนะไซโลมาแล้ว นี่ แจ๋วครับ ปลดเหยื่อก่อนนะ